เคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ ที่เขาบอกว่า กินวิตามินเยอะๆไว้ก่อน เดี๋ยวร่างกายก็ขับออกเอง ไม่เป็นไรหรอก ถ้าคุณอายุยังน้อย ประโยคนี้อาจจะพอเชื่อได้ครับ แต่สำหรับพี่ๆวัย 60 ขึ้นไป ความเชื่อนี้อันตรายมากครับ และอาจกำลังทำร้ายตับไตของคุณโดยไม่รู้ตัว เพราะร่างกายของเราในวัยนี้ไม่เหมือนเครื่องจักรใหม่ๆแล้วนะครับ ระบบขับของเสียหรือโรงงานกำจัดขยะในตัวเราไม่ได้ทำงานไวเหมือนตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว ลองนึกภาพอ่างล้างจานที่ท่อเริ่มตันดูนะครับ สมัยก่อนท่อเราโล่ง เราเปิดน้ำแรงแค่ไหน หรือกินวิตามินเข้าไปเยอะเท่าไหร่ มันก็ระบายออกทัน แต่พออายุมากขึ้น ท่อระบายน้ำเราเริ่มแคบลง ระบายช้าลง ถ้าเรายังฝืนเทน้ำหรืออัดวิตามินเข้าไปเยอะๆ เพราะคิดว่ายิ่งเยอะยิ่งดี น้ำมันระบายไม่ทันครับ สุดท้ายมันจะเอ่อล้นออกมาท่วมบ้าน ซึ่งไอ้เจ้าวิตามินส่วนเกินที่เอ่อล้นอยู่ในตัวเราเนี่ยแหละครับ มันจะกลายเป็นยาพิษที่ตกค้าง ให้ตับและไตต้องแบกรับภาระหนัก จนอาจจะพังก่อนกำหนด วันนี้ผมเลยคัดมาให้เน้นๆครับ กับ 3 วิตามินตัวช่วย ที่วัยเราควรหามาเติม เพราะมักจะขาด และอีก 3 ตัวอันตรายที่ควรเลี่ยงให้ไกล ไปเปิดตู้ยาเช็คดูพร้อมๆ กันเลยครับ ว่ามีตัวไหนต้องระวังบ้าง ก่อนที่เราจะไปดูรายชื่อวิตามิน ผมอยากให้เข้าใจความจริงของร่างกายในวัยนี้ให้ลึกซึ้งก่อนครับ ปัญหาใหญ่ที่สุดของพี่ๆวัย 60 ขึ้นไป ไม่ใช่แค่เรื่องการขาดสารอาหารอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือเรื่องของประสิทธิภาพการกำจัดของเสีย และการดูดซึมที่เปลี่ยนไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงครับ ถ้าเปรียบตับและไตของเราเป็นเหมือนตะแกรงกรองของเสีย ในวัยหนุ่มสาว ตะแกรงนี้ตาถี่และทำงานไวมากครับ กินอะไรเข้าไป ส่วนเกินก็ถูกคัดทิ้งได้หมด แต่พออายุมากขึ้น ตะแกรงนี้เริ่มทำงานช้าลง อุดตันง่ายขึ้น การกินวิตามินสะสมมากเกินความจำเป็น แทนที่จะเป็นผลดี มันกลับกลายเป็นพิษที่ตกค้างอยู่ในร่างกาย นานกว่าคนหนุ่มสาวถึง 2 เท่าเลยทีเดียวครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมการกินตามลูกหลาน หรือกินตามโฆษณาถึงอันตรายมากสำหรับวัยเรา และในทางกลับกัน มันมีความย้อนแย้งที่น่าเจ็บปวดอยู่เรื่องหนึ่งครับ คือในขณะที่ตับไตระบายของออกยากขึ้น แต่กระเพาะอาหารของเรากลับทำงานได้แย่ลงครับ เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายจะผลิตกรดในกระเพาะน้อยลง ทำให้การย่อยอาหาร และการดึงวิตามินจากอาหารธรรมชาติออกมาใช้ทำได้ยากขึ้นมากครับ ผลลัพธ์ก็คือ ร่างกายเราจะตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า ขาดแคลนท่ามกลางความล้นเหลือ คือเราอาจจะกินเยอะ กินอิ่ม แต่ร่างกายกลับดูดซึมสารอาหารจริง ๆ เข้าไปไม่ได้ เนื้อตัวก็เลยขาดวิตามิน ทั้งๆที่กินอาหารดีๆ เข้าไปทุกมื้อ จุดตายอีกอย่างที่หลายคนมักพลาดคือความเชื่อที่ว่า กินกินไปเถอะ เดี๋ยวก็ฉี่ออกมาเองครับ ความเชื่อนี้ใช้ได้เฉพาะกับวิตามินที่ละลายในน้ำเท่านั้นครับ แต่สำหรับกลุ่มวิตามินที่ละลายในไขมันอย่าง A D E และ K หรือ A D E K นะครับ มันไม่ใช่แบบนั้นครับ วิตามินพวกนี้เปรียบเสมือนแขกที่ไม่ยอมกลับบ้านครับ พอเข้ามาแล้วมันไม่ยอมออกไปกับปัสสาวะครับ แต่มันจะเข้าไปฝังตัวสะสมอยู่ในตับและชั้นไขมันของเรา ยิ่งกินเติมเข้าไปทุกวัน มันก็ยิ่งสะสมจนกลายเป็นพิษได้ในที่สุดครับ ดังนั้นกฎเหล็กของวัยนี้จำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับว่า เติมเฉพาะสิ่งที่ขาดและอย่าเทใส่จนล้น เราต้องเลือกกินอย่างฉลาด กินเฉพาะตัวที่ร่างกายเราเริ่มสร้างเองไม่ได้ หรือดูดซึมยากแล้วเท่านั้นครับ ซึ่งจะมีตัวไหนบ้างที่จำเป็นต้องหามาเสริมให้ร่างกาย และตัวไหนที่ต้องหนีให้ไกล เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูไปพร้อม ๆ กันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกที่สำคัญที่สุด ผมยกให้วิตามิน B12 ครับ ตัวนี้คือฮีโร่ตัวจริงที่ช่วยดูแลระบบประสาทและความจำของเรา หลายท่านอาจจะแย้งใจว่า ฉันกินเนื้อสัตว์ กินไข่ กินนมประจำ ไม่น่าจะขาดหรอก แต่ความจริงที่น่าตกใจคือ แม้เราจะกินอาหารที่มี B12 เข้าไป แต่ร่างกายวัย 60 กว่า มักจะดึงเอามาใช้ไม่ได้ครับ สาเหตุก็เพราะกรดในกระเพาะอาหารที่น้อยลงตามวัยทำให้ร่างกายไม่มีแรงพอที่จะสกัดเอาวิตามินตัวนี้ออกมาจากโปรตีนในเนื้อสัตว์ได้ครับ ผลที่ตามมาคืออาการชาๆที่ปลายมือปลายเท้า สมองล้า คิดอะไรไม่ค่อยออก หรือขี้หลงขี้ลืม ซึ่งหลายคนเข้าใจผิด คิดว่าเป็นแค่อาการคนแก่ทั่วไป แต่จริงๆ แล้วมันคือสัญญาณเตือนว่าร่างกายกำลังขาด B12 ครับ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ ลองนึกถึงสายไฟในบ้านนะครับ เส้นประสาทของเราก็เหมือนสายไฟครับ ส่วนวิตามิน B12 เปรียบเสมือนฉนวนพลาสติกที่หุ้มสายไฟเอาไว้ครับ ถ้าขาดวิตามินตัวนี้ไป ฉนวนก็จะเริ่มเปื่อยยุ่ยทำให้ไฟรั่ว ส่งกระแสไฟติดๆดับๆ ผลก็คืออาการชาแปลบๆ หรือการสั่งงานของสมองที่เริ่มรวนเรนั่นเองครับ เรื่องนี้ไม่ได้คิดไปเองนะครับ มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยทัฟส์พบข้อมูลน่าตกใจว่า ผู้สูงวัยกว่า 40%มีระดับ B12 ต่ำกว่าเกณฑ์โดยไม่รู้ตัวครับ เคล็ดลับสำคัญคือ ถ้าจะหามาเสริมให้เลือกอ่านฉลากข้างขวดที่เขียนว่าเป็นรูปแบบเมทิลโคบาลามินนะครับ เพราะเป็นรูปแบบธรรมชาติที่ร่างกายดูดซึมไปใช้งานได้เลยทันที ดีกว่าแบบทั่วไปที่มักจะดูดซึมยากและขับทิ้งเสียเปล่าครับ ตัวต่อมาคือวิตามิน D3 ครับ จริงๆ แล้วเจ้านี่ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นแค่วิตามินธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันทำงานคล้ายกับฮอร์โมน ที่คอยสั่งการระบบภูมิคุ้มกัน และความแข็งแรงของกระดูกทั่วร่างกาย หลายท่านอาจจะคิดว่า โอ้ย ไม่ต้องกินหรอก แค่ออกไปเดินตากแดดตอนเช้าก็ได้แล้ว ความจริงที่น่าเจ็บปวดคือสำหรับวัยเรามันไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปครับ เพราะผิวหนังของผู้สูงวัยนั้นมีประสิทธิภาพในการสังเคราะห์วิตามินจากแสงแดด ลดลงไปถึง 75%เมื่อเทียบกับเด็กวัยรุ่นครับ พูดง่ายๆ คือ ต่อให้เราไปยืนตากแดดข้างๆ หลานเป็นเวลาเท่ากัน หลานอาจจะได้วิตามินเต็มถัง แต่เราอาจจะได้มาแค่ก้นถังเท่านั้นเองครับ และจุดตายที่สำคัญที่สุดคือ ถ้าขาดตัวนี้ไป ต่อให้คุณขยันกินแคลเซียมเสริมเข้าไปมากแค่ไหน มันก็สูญเปล่าครับ เพราะแคลเซียมเปรียบเสมือนอิฐที่จะเอาไปสร้างบ้าน ส่วนวิตามิน D3 เปรียบเสมือนรถบรรทุกครับ ถ้ามีแต่อิฐแต่ไม่มีรถบรรทุกขนอิฐเข้าไปในไซต์งาน อิฐพวกนั้นก็จะกองทิ้งไว้เฉยๆ ไม่ได้ถูกนำไปสร้างกระดูกครับ นี่จึงเป็นเหตุผลที่แพทย์ทั้งในญี่ปุ่นและตะวันตก แนะนำให้ผู้สูงวัยตรวจระดับวิตามินดีในเลือดอยู่เสมอ เพราะมันสัมพันธ์โดยตรงกับการลดความเสี่ยงกระดูกหักจากการล้ม และช่วยป้องกันการติดเชื้อทางเดินหายใจด้วยครับ แต่มีเคล็ดลับสำคัญที่ห้ามพลาดเลยนะครับ คือเรื่องเวลาในการกินครับ กฎเหล็กคือ ห้ามกินก่อนนอนเด็ดขาด เพราะวิตามิน D3 มันจะไปกดการทำงานของฮอร์โมนเมลาโทนิน ที่ช่วยเรื่องการนอนหลับทำให้คุณตาค้าง นอนไม่หลับ กลายเป็นว่าได้กระดูก แต่เสียสุขภาพจิตเพราะอดนอนแทน เวลาที่ถูกต้องที่สุดคือ ให้กินในมื้อเช้าหรือมื้อเที่ยง และต้องกินพร้อมอาหารที่มีไขมันด้วยนะครับ เช่น กินหลังมื้อข้าวที่มีไข่เจียว หรือแกงกะทิ เพราะวิตามินตัวนี้ต้องอาศัยไขมันเป็นตัวพาเข้าสู่ร่างกายครับ กินถูกเวลา ถูกวิธีถึงจะได้ผลครับ ตัวที่ 3 นี่สำคัญมากครับ นั่นคือแมกนีเซียม สาเหตุที่ผมต้องหยิบตัวนี้มาพูด เพราะผู้สูงวัยส่วนใหญ่มักจะตกอยู่ในสภาวะที่ถูกปล้นแร่ธาตุตัวนี้ออกไปจากร่างกายโดยไม่รู้ตัวครับ ตัวการที่ปล้นไปก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ แต่คือบรรดายาที่เราจำเป็นต้องกินกันอยู่ทุกวันนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นยาความดัน ยาขับปัสสาวะ หรือยาลดกรด ยาพวกนี้มีผลข้างเคียงคือ จะขับแมกนีเซียมทิ้งไปทางปัสสาวะครับ ผลที่ตามมาคือ ร่างกายจะเกิดอาการรวนแบบหาสาเหตุไม่เจอ เช่น เป็นตะคริวตอนดึกๆ จนต้องตื่นมานวดขา นอนหลับๆตื่นๆ หรือบางท่านรู้สึกว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะ วิบวิบวับวับ ทั้งหมดนี้เกิดจากการที่กล้ามเนื้อและระบบประสาทมันเกร็งตัวค้าง เพราะขาดตัวช่วยคลายครับ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆที่สุดต้องเปรียบเทียบแบบนี้ครับ แคลเซียมเปรียบเหมือนปุ่มเปิดสวิตช์ให้กล้ามเนื้อเกร็งตัวทำงานครับ ส่วนแมกนีเซียมคือปุ่มปิดสวิตช์ให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายและพักผ่อน ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าในร่างกายเรามีแต่ปุ่มเปิด แต่ปุ่มปิดมันพัง กล้ามเนื้อขาก็จะเกร็งค้างจนเป็นตะคริว สมองก็จะตื่นตัวตลอดเวลาจนนอนไม่หลับ เหมือนไฟที่เปิดค้างไว้ทั้งคืนนั่นแหละครับ ดังนั้นการเติมแมกนีเซียมจึงเหมือนการซ่อมปุ่มปิดสวิตช์ให้ร่างกายได้พักผ่อนจริง ๆ ครับ แต่ข้อควรระวังสำคัญคือ ห้ามหยิบมั่วนะครับ เพราะแมกนีเซียมในท้องตลาดมีหลายเกรดมาก ถ้าคุณไปหยิบตัวที่เขียนว่าแมกนีเซียมออกไซด์อันนี้ร่างกายดูดซึมได้ต่ำมากครับ แถมกินแล้วจะท้องเสียวิ่งเข้าห้องน้ำแทบไม่ทัน ตัวที่ผมแนะนำให้มองหาคือ กลุ่มที่ลงท้ายด้วยไกลซิเนตหรือบิสไกลซิเนตครับ ชื่ออาจจะเรียกยากหน่อย แต่จำไว้นะครับว่าตัวนี้เป็นฟอร์มที่อ่อนโยน ดูดซึมดี และไม่ทำให้ท้องเสียครับ ช่วยให้หลับสบายและคลายตะคริวได้ชะงัดนะครับ จบกลุ่มของดีที่ควรเสริมแล้วครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เหรียญมีสองด้านเสมอ ในเมื่อมีของดีก็ต้องมีของแสลงที่วัยเราควรระวังให้จงหนัก เดี๋ยวไปดูกันครับว่า 3 ตัวอันตรายที่ว่านั้นมีอะไรบ้างที่คุณอาจจะกำลังกินอยู่ทุกวัน มาถึงโซนอันตรายครับ นี่คือกลุ่มวิตามินที่หลายคนอาจจะกำลังกินด้วยความหวังดี หรือลูกหลานซื้อมาฝาก เพราะอยากให้ท่านสุขภาพแข็งแรง แต่หารู้ไหมว่าสำหรับร่างกายวัย 60 กว่าที่ระบบเผาผลาญเริ่มเปลี่ยนไป วิตามินเหล่านี้อาจกำลังย้อนกลับมาทำร้ายเราเงียบๆครับ ตัวแรกนี้ผมขอยกให้เป็นกับดักยอดฮิตของผู้สูงวัยเลยครับ ด้วยความที่เราถูกสอนกันมาตลอดว่า แก่ตัวไปกระดูกจะพรุน ต้องกินแคลเซียมเสริมเยอะๆ หลายท่านก็เลยไปหาซื้อแคลเซียมเม็ดสีขาวๆก้อนใหญ่ๆ มาทานกันวันละเม็ด2เม็ด โดยเฉพาะกลุ่มแคลเซียมคาร์บอเนตที่ราคาไม่แพงและหาซื้อง่าย แต่ความจริงที่น่ากลัวคือ ถ้าคุณกินแคลเซียมเข้าไปเพียวๆ โดยที่ร่างกายขาดตัวนำทางอย่างวิตามิน D3 หรือวิตามิน K2 แคลเซียมพวกนี้มันจะหลงทางครับ ลองจินตนาการภาพตามนะครับ แคลเซียมเปรียบเสมือนจดหมายพัสดุที่จ่าหน้าซองไม่ชัดเจนครับ แทนที่มันจะถูกส่งไปซ่อมแซมบ้านที่ชื่อว่ากระดูก มันดันไปตกหล่นกลางทาง แล้วไปกองขวางถนนที่ชื่อว่าหลอดเลือดหัวใจแทนครับ นานวันเข้าพัสดุเหล่านี้ก็กองทับถมกันจนกลายเป็นหินปูนที่เกาะผนังหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดแข็งตัว ขาดความยืดหยุ่น และเสี่ยงต่อการอุดตัน หรือร้ายกว่านั้น มันอาจจะไปตกตะกอนสะสมอยู่ที่ไต จนกลายเป็นก้อนนิ่วให้คุณต้องเจ็บตัวเล่นครับ ในทางการแพทย์เราเรียกภาวะนี้ว่า calcification หรือภาวะหินปูนเกาะผิดที่ครับ ซึ่งอันตรายมากสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวเรื่องหัวใจอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าคุณไม่ได้มีปัญหากระดูกบางวิกฤตจนหมอสั่งจ่ายจริง ๆ ผมแนะนำให้เลี่ยงแคลเซียมเม็ดอัดแข็งแบบเดียวๆไปเลยครับ ทางออกที่ดีและปลอดภัยกว่ามาก คือการกินแคลเซียมจากแหล่งธรรมชาติที่ร่างกายคุ้นเคยครับ เช่น งาดำบดวันละช้อน ปลาตัวเล็กตัวน้อยที่กินได้ทั้งก้าง หรือเต้าหู้ก้อน ร่างกายเราฉลาดครับ มันจะค่อยๆ ดูดซึมเอาไปใช้เท่าที่จำเป็น ส่วนที่เหลือก็ขับทิ้งได้ง่าย ไม่ตกค้างเป็นหินปูนเหมือนแบบเม็ดสังเคราะห์ครับ ตัวที่ 2 คือวิตามิน A หลายท่านได้ยินสรรพคุณว่าช่วยบำรุงสายตา ก็เลยไปหามาทานหวังจะให้ตาใสปิ๊ง แต่ต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะวิตามิน A ในท้องตลาดมี 2 ร่างครับ ร่างหนึ่งคือพระเอก อีกร่างหนึ่งอาจจะเป็นผู้ร้ายสำหรับวัยเรา ร่างที่ต้องระวังให้หนีห่าง คือรูปแบบที่เรียกว่าเรตินอลครับ ซึ่งมักจะผสมอยู่ในวิตามินรวมบางยี่ห้อ หรือมาในรูปแบบน้ำมันตับปลาเข้มข้น สาเหตุที่มันอันตราย เพราะวิตามิน A เป็นวิตามินที่ละลายในไขมันครับ มันมีนิสัยเหมือนแขกที่ไม่ยอมกลับบ้าน พอทานเข้าไปแล้ว มันจะเข้าไปฝังตัวสะสมอยู่ในตับและเนื้อเยื่อไขมันของเราได้นานมาก และด้วยความที่ตับของคนวัย 60-70 ทำงานขับของเสียได้ช้าลง การกินสะสมเข้าไปทุกวันจะทำให้ตับแบกรับภาระหนักอึ้ง จนอาจเกิดภาวะตับอักเสบได้ครับ และที่ย้อนแย้งที่สุดคือ มีข้อมูลทางการแพทย์พบว่า การได้รับวิตามิน A รูปแบบเรตินอลสูงเกินไปในผู้สูงวัย กลับมีความสัมพันธ์กับความเสี่ยงกระดูกสะโพกหักเพิ่มขึ้นครับ ฟังไม่ผิดครับ แทนที่กระดูกจะแข็งแรง มันกลับไปรบกวนกระบวนการสร้างเซลล์กระดูกใหม่ทำให้กระดูกเปราะบางลงโดยที่เราไม่รู้ตัว กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็ตอนที่ล้มเบาๆ แต่กระดูกหักซะแล้ว ทางแก้ที่ปลอดภัยและฉลาดกว่า คือการเลือกกินร่างพระเอกของมันครับ นั่นคือเบต้าแคโรทีนที่อยู่ในผักผลไม้สีส้มเหลือง อย่างฟักทอง แครอทหรือมะละกอสุกครับ ความมหัศจรรย์ของเบต้าแคโรทีนคือ ร่างกายเรามีวาล์วนิรภัยครับ เมื่อกินเข้าไป ร่างกายจะเปลี่ยนมันเป็นวิตามิน A เท่าที่จำเป็นต้องใช้เท่านั้น ส่วนที่เกินมาร่างกายจะขับออกได้ง่ายกว่า ไม่สะสมเป็นพิษร้ายแรงเหมือนการกินเรตินอลโดยตรงครับ ตัวสุดท้ายที่ต้องกาหัวไว้เลยคือ วิตามิน E ในอดีตเราเคยเชื่อกันฝังหัวว่า วิตามิน E คือยาวิเศษช่วยต้านแก่ ชะลอความเสื่อม ช่วยให้ผิวพรรณเต่งตึง แต่ข้อมูลการแพทย์ยุคใหม่เปลี่ยนไปแล้วครับ โดยเฉพาะการกินวิตามิน E แบบสังเคราะห์ในปริมาณสูงๆ เกิน 400 IU ต่อวัน เพื่อหวังผลเรื่องชะลอวัย อาจจะไม่คุ้มเสี่ยงสำหรับผู้สูงอายุครับ ความน่ากลัวข้อแรกคือ มีงานวิจัยพบว่า การกินวิตามิน E ปริมาณสูงต่อเนื่องในผู้สูงวัย อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะหัวใจล้มเหลวได้ครับ แต่สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่าสำหรับวัยเรา คือฤทธิ์ของมันที่ทำให้เลือดหยุดยากครับ วิตามิน E มีคุณสมบัติทำให้เลือดจางและใสขึ้น ซึ่งถ้าใครที่มีโรคประจำตัว ต้องกินยาละลายลิ่มเลือด อย่างแอสไพริน หรือวาฟารินอยู่แล้ว การไปกินวิตามิน E เสริมเข้าไปอีก ก็เหมือนเราไปเร่งยาให้แรงขึ้นเป็น 2 เท่าครับ ผลลัพธ์ที่ไม่อยากให้เกิดคือ เสี่ยงต่อภาวะเลือดออกในสมอง หรือ hemorrhagic stroke ชนิดเส้นเลือดแตกได้ง่ายขึ้น หรือเวลาเกิดอุบัติเหตุหกล้ม มีแผล เลือดก็จะไหลไม่หยุด ห้ามเลือดได้ยากมากครับ ซึ่งสำหรับวัย 60 กว่าที่เสี่ยงต่อการหกล้มอยู่แล้ว เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเลยทีเดียวครับ ดังนั้นถ้าไม่ได้มีภาวะขาดรุนแรงที่หมอสั่งจ่ายจริง ๆ อย่าไปซื้อวิตามินอ e เม็ดโตๆมาทานเองเด็ดขาดครับ ธรรมชาติเตรียมทางออกไว้ให้เราแล้วครับ แค่คุณทานถั่วอัลมอนด์อบธรรมชาติ วันละ1กำมือ หรือเลือกใช้น้ำมันดีๆ อย่างน้ำมันรำข้าวในการทำอาหาร คุณก็จะได้รับวิตามินอ e ในรูปแบบธรรมชาติ ที่เพียงพอต่อการใช้งาน และปลอดภัยต่อหัวใจและสมองมากกว่ากันเยอะเลยครับ เห็นไหมครับว่า การดูแลสุขภาพในวัย 60 กว่า ไม่ใช่การแข่งกันกินวิตามินให้เยอะที่สุด หรือประโคมใส่เข้าไปให้มากที่สุดครับ แต่มันคือศิลปะแห่งความพอดี จำกฎเหล็กเรื่องท่อน้ำที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นคลิปได้ไหมครับ ร่างกายเราตอนนี้ต้องการความเข้าใจมากกว่าปริมาณยาครับ การกินน้อยไปก็ขาด แต่การกินมากไปจนล้นก็กลายเป็นพิษได้เช่นกัน ดังนั้นคาถาสำคัญคือ เติมเฉพาะสิ่งที่ขาด และเลี่ยงสิ่งที่เกินครับ การมีสุขภาพดีในวัยเก๋าไม่จำเป็นต้องกำเงินหมื่นไปซื้ออาหารเสริมราคาแพงๆเสมอไปครับ แค่เราเลือกกินให้ถูกหลัก รู้ทันว่าตัวไหนคือมิตร ตัวไหนคือศัตรู และหมั่นสังเกตสัญญาณเตือนของร่างกาย เท่านี้คุณก็เป็นหมอที่เก่งที่สุดให้กับตัวเองได้แล้วครับ การบ้านสำหรับวันนี้ ลองกลับไปเปิดตู้ยาที่บ้านดูนะครับ ว่ามี 3 ตัวอันตรายที่ผมเตือนไว้ซ่อนอยู่หรือเปล่า ถ้ามีก็ลองปรึกษาลูกหลานหรือคุณหมอเพื่อปรับเปลี่ยนดูนะครับ และถ้าใครมีประสบการณ์ เคยกินตัวไหนแล้วดี หรือกินตัวไหนแล้วเจอผลข้างเคียง อย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับ พิมพ์คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังด้านล่างได้เลย ประสบการณ์จริงของคุณอาจช่วยเตือนสติและช่วยชีวิตเพื่อนๆวัยเดียวกันได้อีกหลายคนเลยครับ สุดท้ายอย่าลืมกดติดตามช่องสูงวัยใจเกินร้อย และกดแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่คุณห่วงใยด้วยนะครับ เพราะสุขภาพที่ดีคือสมบัติชิ้นสุดท้ายที่ล้ำค่าที่สุดที่เรามีครับ ดูแลตัวเองดีๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ